อ่ะสวัสดีครับผมกลับมาเจอกับเราคนตื่นดูบอลอีกแล้วนะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่ 3 ของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับผมวันนี้วันที่ 30 สิงหาวันเสาร์นะครับผมวันนี้มีทั้งหมด 6 คู่นะครับ เริ่มตั้งแต่คู่ 6 โมงเย็นนะครับ เชลซีเปิดบ้านเจอฟูลแลมนะครับ แล้วก็คู่ 3 ทุ่มนะครับผมแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอเบอร์รี่น้องใหม่นะครับผมซันเดอร์แลนด์เจอเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์เจอบอร์นมัธ วูฟเจอเอเวอร์ตันและคู่ดึกนะผม5ทุ่มครึ่งนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นะผมที่ 31 นะผมไบรตันเจอ แมนซิตี้ฟอเรสต์เจอเวสต์แฮมนะครับ2ทุ่มและบิ๊กแมตช์นะครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับเวลา4ทุ่มครึ่งนะครับและคู่ คืนวันจันทร์ดึกนะครับผม แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตารางคะแนนจะมีการขยับขึ้นลงยังไงนะครับผมตอนนี้นะครับผม อันดับที่1นะครับผมก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลนะครับแข่ง 2 นัดมี 6 คะแนนสเปอร์แข่ง 2 นัดมี 6 คะแนนลิเวอร์พูลแข่ง 2 นัดมี 6 คะแนนเชลซีแข่ง 2 นัดมี 4 คะแนนส่วนแมนซิตี้ของเรานะครับอันดับที่ 6 นะครับแข่ง 2 นัดมี 3 คะแนนพลาดท่าให้กับสเปอร์ไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม และท้ายตารางเลยนะครับผมอุ้ยตกใจนะครับผม ท้ายตารางนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ นิวคาสเซิลนะครับ1คะแนนนะครับ2นัดแมนยูนะครับอันดับที่ 16นะครับผมแข่ง 2 นัดมี 1 คะแนนแอสตันวิลล่า2นัดมี 1 คะแนนครับไบรตัน2นัดมี 1 คะแนนและที่ยังเก็บคะแนนไม่ได้เลยก็จะเป็นวูฟกับเวสต์แฮมนะครับผมก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาดูกันนะครับว่าตารางคะแนนจะมีการขยับยังไงกันบ้างนะครับผม แต่เราจะมาลุ้นกันว่าทีมใหญ่บางทีมนะครับจะมีการปลดอุ้ยไม่ใช่นะครับจะมีการขยับหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรกันมากขึ้นหรือไม่นะครับ บางทีมเสริมทัพมาเยอะแต่ก็ยังไม่เข้าฝักนะครับผมก็ฝากติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และฝากสนับสนุนเรานะครับตอนนี้เรามีรถ เปิดตัวใหม่นะครับสำหรับ Jaecoo 5 นะครับ ทำให้ตลาดแตกอยู่ตอนนี้นะครับผมจากยอดจอง 1,000 คันนะครับตอนนี้เรา ให้สิทธิ์การจองมากถึง 4,000 คันนะครับผมเพราะยอดจองตอนนี้นะครับรวมทั้งงาน Big Motor Show และโชว์รูมนะครับมากกว่า 5,000 คันไปแล้วนะครับสำหรับ Jaecoo 5 นะครับท่านใดที่ยังสนใจสิทธิ์การจองอยู่นะครับจองเพียง 1,000 บาทนะผม จองสิทธิ์เพียง 1,000 บาทในราคาเริ่มต้น 549,000 บาทนะครับผมและตัวแม็กเลยนะครับ 599,000 บาทนะครับ จากราคา 679,000 บาท อุปกรณ์ของแถมเราให้ครบนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักทายที่เราได้นะครับ 0616498293 นะครับผม 0616498293 สำหรับคนตื่นดูบอลนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผม เพราะตอนนี้ก็รถเริ่มทยอยลงแล้วนะครับ ท่านใดที่มองหารถใช้งานที่ตอบโจทย์นะครับผม ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์เป็น B segment ที่เป็น SUV เหมาะสำหรับการใช้ในเมือง 1 ชาร์จวิ่งได้ 461 กิโลครับ วันนี้ขอฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นนะครับ 18:30 นาทีเชียร์เชลซีครับผม สวัสดีครับ